ชายชลทั้งนั้นเลย อันนี้คือทำเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้เลยถาดนี้เลย ที่ใครๆ
นี่ชาย ชายชนครับผม
ก็ถามหาใครๆก็อยากได้กัน อย่างนี้ขายไหมคะพี่ธร
ขายครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
นี่พันหกครับผม
ทุกกระถางเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห หนึ่งพันหกร้อยนะคะ
เลือกได้ครับผม
ทุกกระถาง คือไม่มีออนไลน์ ต้องมาซื้อที่หน้าร้านอย่างเดียว
ไม่มีครับ ครับ
อ่ะด้านนี้เป็นนางไหมนะคะ พี่ธรเท่าไหร่คะ
นั่งไหมสามร้อยครับผม
สามร้อยทุกกระถางเลยโอ้โห
ใช่ครับผม
ราคาดีนะคะ
เทพอักษรา
เทพอักษรานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบอนกาบนะคะ เวลาที่เขาเอ่อกัดออกมาแล้วนี่ก็คือสวยมาก
ใช่สวยมาก ฟอร์มเขาโตเขาจะใบสวย
ค่ะ
<laughs> เขามีเสน่ห์ของเขา
สวยจริงค่ะ ชายชลจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ชายชลอีกนะคะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยชายชลนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ช่อง Ratwara Channel นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมบอนสีนะคะ ที่บ้านหว้าเอน ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ พี่ธรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะให้พี่ธรพาชมบอนสีหน่อยนะคะ
ได้ได้ครับผม
อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตู้แรกกันเลยนะคะ ตู้นี้เป็นอะไรคะพี่ธร
อันนี้เป็นลูกไม้ครับผม
ลูกไม้ อ๋อ เบบีเบบีลูกไม้นะคะ
ครับ
อันนี้คือสะสมไว้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม
อย่างลูกไม้นี่ขายไหมคะเนี่ย
ขายครับ
ขายอยู่ที่ต้นละประมาณเท่าไหร่คะลูกไม้
ถ้า size baby ก็อยู่ประมาณสามร้อยผม
อ๋อ ประมาณสามร้อยนะคะ
ถ้าไซส์โตขึ้นมาก็สามร้อยห้าสิบขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ห้าร้อย
อันนี้ ค่ะ ลูกไม้นะคะ อ่า เยอะมาก เดี๋ยวเรามาชมตู้นี้กันค่ะ นี่เลย อยากจะบอกว่า เยอะมากนะคะ ชายชล โอ้โห พี่ธรอันนี้ไม่ไม่ขายใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ขายครับ ไว้ทำแม่ครับผม
โอ้เยอะมาก
ไว้ผ่าปีหน้าครับ
ใครอยากได้นะคะ ต้องติดตามพี่ธรไว้นะคะ ชายชลทั้งนั้นเลย ประมาณกี่ต้นคะเนี่ย เยอะมาก
ไม่ได้นับเลย <laughs> บางทีก็ต้นไหนก็
<laughs> โอ้
จับใส่ใส่ไว้งั้นเลย
ยเยอะมาก ชายชลนะคะ อันนี้คือทำเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ไม่ได้ขายนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในโรงเรือนกันต่อเลยค่ะ ด้านนี้เป็นโรงเรือนนะคะ พี่ทอนคะด้านนี้มีอะไรบ้างในโรงเรือน
อันนี้จะมีอันนี้ มงกุฎจักรพรรดิครับผมแล้วก็
มงกุฎจักรพรรดิ
เพชรเจ็ดสี
โอ้อันนี้เป็นตัวเทพใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
มงกุฎจักรพรรดิโอ้โห อย่างไซส์นี้เราขายไหมคะเนี่ย
ไซส์นี้ไม่ได้ขายครับไว้ทำแม่พันธุ์ครับเพราะ
อ๋อต้นแม่พันธุ์
ครับแม่พันธุ์เก็บ
ด้านนี้ล่ะคะอะไรเอ่ย
นี่เป็น น่าจะช้างใบบัวนะครับ
อ๋อบอนบ้านๆอย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่พี่ทร
บ้านบ้านๆครับนั่งมา อย่างนี้ต้นละร้อยครับผม
หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่า
ครับผม
อันนี้เลยถาดนี้เลย ที่ใครๆ
นี่ชาย ชายชนครับผม
ก็ถามหาใครๆก็อยากได้กัน อย่างนี้ขายไหมคะพี่ทร
ขายครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
นี่พันหกครับผม
ทุกกระถางเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โหหนึ่งพันหกร้อยนะคะ
เลือกได้ครับผม
ทุกกระถาง คือไม่มีออนไลน์ ต้องมาซื้อที่หน้าร้านอย่างเดียว
ไม่มีครับ ครับ
เนี่ยนะคะ อ่ามาดูใกล้ๆเพชรเจ็ดสี บอนสีตัวเทพ เนี่ยนะคะ
นี่เขาจะกัดสีสวยตรงนี้
ถ้ากัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
สวยมาก
เขาโตเต็มฟอร์มเขาก็จะบัด
ค่ะ
กัด
นพเก้านะคะ โอ้โห สวยมาก ด้านนี้เป็นนพเก้านะคะ
นี่เป็นเจ้าสาว
เจ้าสาว สวยหวานมากค่ะ
<laughs> นี่จะเป็น มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์นะคะ
ครับมนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์ศิลาหุ้มทอง
อันนี้ศิลาหุ้มทอง นี่สวย
โอ้สวยจัง
ครับชมพูทวีป
ชมพูทวีป ด้านนี้คือเป็นเป็นต้นตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมจะมีสอง
อ่านพเก้านะคะ ด้านในชมพูทวีป ศิลาหุ้มทองมนต์สวรรค์นะคะ อ่ะด้านนี้เป็นนางไหมนะคะ พี่ทอนเท่าไหร่คะ
นั่งไหมสามร้อยครับผม
สามร้อยทุกกระถางเลยโอ้โห
ใช่ครับผม
ราคาดีนะคะ นางไหมนะคะ นี่เลยใครตามหาอยู่ อ่า แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเบบีของ ชมพูทวีปรักเอ่ยรัตนสิน มณีรุ้ง แสนรัก
ใช่
พญาขอม มงกุฎจักรพรรดิเพชรจอมทอง ด้านนี้ก็ไซตั้งแม่ใช่ไหมคะเก็บไว้ทำพันธุ์
ใช่ครับผม เก็บไว้ทำพันธุ์
อ่าค่ะ นี่เลยนี่เลยมาดูอีก แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นชายชนนะคะ พี่ทอน ขายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยเท่าไหร่คะเนี่ยราคา
ทั้งหมดครับ พันหกร้อยครับผม
ทุกกระถางเลยนะคะหนึ่งพันหกร้อยโอ้โห
ใช่ครับ ทุกกระถางครับผม
ใครมาก่อนก็ได้เลือกฟอร์มก่อน
ใช่ใครมาก่อนก็ได้ต้นสวยไป
ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น บอนสีตัวเทพนะคะ จะเป็นดารานพรัตน์ สวยมาก องค์หญิงทอฝัน แล้วก็ด้านนี้ก็องค์หญิงทอฝันนะคะ อีกหนึ่งกระถาง มาดูถัดถัดมานะคะ ก็จะเป็นอ่า เศรษฐีพันล้าน
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ขายเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอ่า
ไม่ได้ขายครับ ไว้ทำแม่ตั้งแม่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี่ราคาก็แรงพอตัวค่ะ
แรงครับ แรง ไซส์นี้ก็จะประมาณสามสี่หมื่นได้
ค่ะเนี่ยนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ
ครับ
ประมาณ ถ้าขายก็อยู่ที่ สามถึงสี่หมื่นบาทนะคะ
ใช่ครับผม
อ่า เศรษฐีพันล้าน ถ้า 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 ถ้าขายนี่ไซส์ประมาณนี้เท่าไหร่คะ
ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองหมื่นครับผม
อืม สองหมื่นนะคะ
ใช่
ก็คือบอนสีตัวเทพราคาเขาจะจะสูงอยู่แล้วนะคะอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ พี่ทอนด้านนี้ก็ไม่ขายเหรอคะ
ไม่ได้ขายครับ อันนี้ไว้ทำแม่ครับไว้ตั้งแม่
โอ้ยสวยมาก เมืองเกาะเกร็ด นี่เลยค่ะ ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ที่กำลังฮือฮากันตอนนี้นะคะ
เทพอักษราครับ
เทพอักษรานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบอนกาบนะคะ เวลาที่เขาเอ่อกัดออกมาแล้วนี่ก็คือสวยมาก
ใช่สวยมาก ฟอร์มเขาโตเขาจะใบสวย
ค่ะ
เขา <laughs> มีเสน่ห์ของเขา
สวยจริงค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นอะไรบ้างคะ
เป็นลูกไม้ครับ
อ๋อลูกไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ลูกไม้แต่จะมีพวกนี้คือมีชื่อนี่คือทับทิมบุรพา อันนี้นำโชคครับผม
นำโชคอ๋อ
ครับบอลใบกง
ลักษณะจะคล้ายๆขุนแผนอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็ม่วงมงคล
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นไก่มงคลครับผม
ไก่มงคล
ครับ
อ่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลย
ใช่ลูกไม้ทั้งหมดครับ
ลูกไม้ขายไหมคะ
ขายครับผมลูกไม้
กระถางละเท่าไหร่คะพี่ธร
ไซส์นี้กระถางละห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยนะคะอ่า
ครับไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์โตแล้วครับ
ค่ะ ใครตามหาลูกไม้ไปเลี้ยงนะคะ
อืม
สายลุ้นเนาะ
ครับ
นี่เลยค่ะ
เขาจะโตเต็มฟอร์มเขาก็สวยครับ เขาจะกัดเนี่ย่ใบของเขาขึ้นสีขึ้นอะไร
ใช อันนี้เพาะเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม นี่เขาเองครับ
ค่ะ
ข้างล่างก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน
อ๋อด้านล่างก็ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
ด้านล่างก็เป็นลูกไม้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห อย่าง อย่างเบบีขนาดนี้ไซส์เท่านี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าไซส์นี้ขายอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ครับผม นี่สวยนะ
สวยมาก สายลุ้นสายลุ้นนะคะ ห้ามพลาดนะคะ
<laughs>
มีให้เลือกเยอะมากนะคะ
อืม
ลูกไม้ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ เนี่ยนะคะ ใบ ใครชอบใบแบบนี้นะคะ มีเยอะเลย
นี่เพชรเจ็ดสีพวกนี้
ด้านนี้ก็เป็นไม้สะสมเช่นเดียวกันนะคะ อ่า มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เพชรเจ็ดสีนะคะ เนี่ยนะคะ เบบี ทรัพย์เจริญ หมอสีน้อย โอ้โห น่ารักตะมุตะมิมากค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ด้านนี้นะคะ ไม้สะสมมีแต่สวยๆ มีแต่บอนสีตัวเทพทั้งนั้นเลย นพเก้านะคะ ด้านหลังล่ะคะพี่ธร
เป็นลูกไม้ครับ
อ๋อ ลูกไม้ขายไหมเอ่ย
ลูกไม้ ขายครับผมนั้นไซส์ก็
ราคาก็อยู่ที่
ห้าร้อยห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะคะ
แบบนี้ก็ไก่มงคลครับ
อ๋อ ไก่มงคลนี่ขายไหม
นี่ก็ขายครับสองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อยก็จะเป็นไก่มงคลนะคะ อ่า ใครตามหา
นี่จะเป็นหงเหิน หงเหินก็ขายเบบีหงเหินครับ
เบบี เท่าไหร่คะ
ต้นละสองร้อยห้าสิบครับผม
สองร้อยห้าสิบนะคะ โอ้โห ราคาจับต้องได้เลยนะคะ
อืม
ถาดนี้ก็เป็นไม้สะสมนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นพรหมพิมานนะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ นางพญา โอ้ย สวยจัง พรหมพิมาน บอนสีตัวเทพทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้สะสม แล้วก็ด้านหลังก็
เป็นลูกไม้ครับลูกไม้
ลูกไม้ อันนี้ขายนะคะ อ่า
ขายครับ
ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็น ไม้สะสมนะคะ ก็จะมีเป็น อสงไขยนะคะ อ่า แล้วก็ รัตนสิน โอ้ สวยมาก รัตนสินนะคะ แล้วก็มหาเศรษฐี ด้านหลังเป็นอะไรคะพี่ธร
เป็น ลูกไม้ป่าก้านดำครับ
อ๋อ ลูกไม้ป่า
กระถางนั้นอืมฐานนั้นไม้ป่าก้านดำ
ขายไหมคะเนี่ย
ขายครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
ต้นละร้อยครับ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ อ่า ใครตามหาอยู่ พามาบุกถึงแหล่งชายชลแล้วนะคะ ด้านนี้ขายทุกต้นไหมคะ
ทุกต้นครับผม
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
พันหกร้อยบาทเหมือนกันครับก็คือใช่ทุกกระถางครับผม
ทุกกระถางเลย อ๋อ หนึ่งพันหกร้อยบาท
แต่ถ้าสายลุ้นก็จะถูกหน่อยลุ้นก็จะประมาณหกร้อยบาท
อ๋อสายลุ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับหกร้อยลุ้นเอา
อยู่ที่หกร้อยนะคะ
ครับ
เนี่ยนะคะ อุ้ย ราคาจับต้องได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นทับทิมแดงครับ
อ๋อ ไม้พื้นบ้านของเรานะคะอ่า
ครับไม่พื้นบ้าน
เท่าไหร่คะพี่ธร
ต้นละร้อยผม
หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า แล้วก็มาด้านนี้
นั่นนี้จะ
นางไหม
นางไหมครับ
อ่า เท่าไหร่คะพี่ธร
นางไหมสามร้อยครับผม
สามร้อยบาทนะคะ นางไหม ก็คือไม้พื้นบ้านของพี่ธรราคาจับต้องได้
ใช่ครับ
เลยนะคะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็น
ลูกเมืองเกาะเกร็ดครับผม
อันนี้ขายไหมคะ
ขายครับผม
เท่าไหร่คะ
แล้วแต่ความสวยไซส์ครับผม
อ๋อ เมืองเกาะเกร็ดนะคะเบบี
ครับ ราคาก็ตามตามตามความป้ายของเขาตามความด่าง
แล้วแต่ ค่ะ แล้วแต่ความป้ายความสวยตามฟอร์มนะคะ
ครับ
นี่เลยใครตามหาเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ด้านหลังอันเดียวกันไหมคะ
ด้านหลังก็ใช่ครับอันนั้นคือลุ้นครับผม สายลุ้นลุ้นด่าง
อ่าเมืองเกาะเกร็ดนะคะ
ครับ ครับแต่ต้นนี้ลุ้นด่างก็มาแล้ว
อ่า
<laughs> นี่ด่างมาแล้ว
ใครตามหา เนี่ยนะคะ เมืองเกาะเกร็ด เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย เพชรคุ้ม อย่างเพชรคุ้มนี่เท่าไหร่คะพี่ธร
เพชรคุ้มนี่ต้นละพันครับผม
หนึ่งพันบาทนะคะ
ครับ
อ่าใครตามหา
ไซส์โตแล้วคือถ้าไซส์เล็กกว่านี้เราก็ขายสามสี่ร้อย
ค่ะ แล้วก็มีหนุมานอมพับพาด้วย อมพับพาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ผมว่าพาอยู่ที่ต้นละเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยบาทนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ด้านนี้
ลูกเศรษฐี
อ่า เท่าไหร่คะพี่ธร
เศรษฐีเศรษฐีแล้วแต่ความป้ายครับถ้าลุ้นถ้าลุ้นด่างก็จะถูกหน่อยถ้าป้ายเนี่ยก็แพง
อ๋อ ค่ะ
สองพันห้าสามพันแล้วแต่แล้วแต่ความด่างเขา
ค่ะ อยู่ในหมวดของอ่าบอนสีตัวเทพใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับผม
เศรษฐีพันล้านนะคะ
ก็มีลุ้นด่างลุ้นพวกนี้ก็จะถูกหน่อยพันห้าร้อยห้าสิบ
อ่า ค่ะ
คือสายลุ้นเขา
สายรุนนะคะ
ครับ
ราคาก็จะจับต้องได้นะคะแล้วก็ด้านหลัง
ครับผม ด้านหลังจะเป็นบ้านๆครับอันนี้เป็นไก่ตัวงามที่ลองผ่า แต่เขายังไม่ได้กัดสีเลย
ค่ะ ไก่ตัวงามเท่าไหร่คะพี่ธร
ครับ สองร้อยครับผม
โอ้โห ราคาจับต้องได้นะคะ สองร้อย ด้านด้านนี้เป็นอะไรคะ
นั่นเป็นทับทิมทับทิมแดงครับ
อ๋อ บอนพื้นบ้านเรานี่เอง
ครับพื้นบ้านเรา
อ่า อย่าง อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ต้นละร้อยครับผม
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้มีอะไรบ้างคะ
มีนางไหมครับทางนี้ก็นางไหม
อืม ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นนางไหมแล้วก็ทับทิมแดงนะคะ
ทับทิมแดง
อย่างนางไหมเท่าไหร่คะพี่ธร
นางไหมก็สามร้อยครับผม
สามร้อยบาทนะคะทับทิมแดงก็จะอยู่ที่
ครับ หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อย แล้วก็ มีลูกไม้ป่า
ใช่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับผม
ก้านดำหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ราคาจับต้องได้เลยนะคะ ด้านนี้เป็นโพสุภราชนะคะ อยู่ที่ราคากระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ทั้งหมดใช่ไหมคะพี่ธร
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มีสหัสเดชะครับ
สหัสเดชะ
นี่หงสุวรรณ
อ่า หงสุวรรณ
นี่มัคควานรังสรรค์
มัคควานรังสรรค์นะคะ
ครับอันนี้ชายชนอันนี้ไม้จอมครับผมที่ผ่าหัวไปแล้ว
ไม้จอม
ครับ
อ๋อ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นแม่พันธุ์ไม่ได้ขายนะคะ
ไม่ได้ขายครับผมอันนี้ก็จะเป็นลูกๆของเขาที่แยกออกจากแม่พันธุ์
ค่ะ
คือเขาจะมีหัวอยู่แล้วเขาจะโตไว
โอ้ยดงชายชลชัดๆเลยนะคะ
อืม
ชายชลคือเยอะมากนะคะ
นี่ม่วงมงคล
ม่วงมงคลนะคะ
นี่ หนุมาน
หนุมาน
พับพาครับผม
อมพับพานะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ มีแต่ฟอร์มสวยๆทั้งนั้น อ่า ชายชลนะคะ เนี่ยนะคะ คือไม้ของของพี่ทอนนะ เท่าที่สังเกตนะคะ ชายชนจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ชายชนอีกนะคะ โอ้โห อันนี้พี่ทอนเพาะเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เพาะเองครับผม ชิ้นผ่าครับ
โอ้ สุดยอดเลย
แต่ถ้าจะเป็นอย่างนี้คือเขาเป็นลูกของพวกต้นอย่างนี้ที่เราแยกมาต่างหาก
ค่ะ
คือหัวเขาเล็กขนาดนิ้วก้อยอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาชำไว้แล้วเขาจะโต
ค่ะ
เพราะเขาจะโตดีกว่า
ทำไมเขาแดงดีดีนะคะดู
<laughs> มันก็อยู่ที่แม่พันธุ์เนี่ย
ค่ะ แม่พันธุ์แดงก็คือลูกก็จะแดงแบบนี้
ใช่แดงเพราะชายชนก็จะเป็นบอลป้ายไง
ค่ะ
มันจะป้ายเข้าไปเรื่อยไปเรื่อยเข้าไปในใบเรื่อย
ดูสิขนาดหลอดขึ้นมายังแบบ แดงแป๊ดเลยนะคะ โอ้สุดยอดมาก
บอลป้าย
ด้านหลังนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะ
ด้านหลังจะมีนารายณ์ครับ นี่นารายณ์ พระนารายณ์
พระนารายณ์อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นชายชนนะคะโอ้โห
ชายชนครับผม
นี่เลย ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยชายชนนะคะ ก็จะมีไม้อื่นที่ปะปนมาด้วย แต่ก็จะน้อยกว่าเนาะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็น ตะละแม่กุสุมาใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า ด้านนี้น่าจะเป็นมิ่งไหมคะเนี่ย
ใช่อันนี้ไอ้ มิ่งมหามงคลหรือเปล่าถ้าเป็นถ้าเป็นมิ่งมงคลเขาจะแดง
อ๋อ กระดูก ค่ะ ค่ะ
เฉยๆแต่อันนี้จะเป็นมิ่งมา
ตระกูลมิ่งก็คือกระดูกจะชัดนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ล่ะคะพี่พี่ทอนอะไรเอ่ย
อันนี้บอลเก่าครับเทพประสิทธิ์ครับผม
อ๋อ เทพประสิทธิ์นะคะ
ครับ เทพประสิทธิ์
โอ้บอลเก่านะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น
อันนี้สุดสงวน
อ่าด้านนี้ไก่สุด
ถ้าเป็นม่านนางพิมพ์เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ไก่สุดสงวนนะคะ
อืม
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นไก่ราชาวดี โอ้โห
ใช่
ดูนะคะทุกคน คือบอลมีแต่ต้นสวยๆเลย โดยเฉพาะที่เยอะที่สุดเลยก็คือเป็นชายชนนะคะ นี่คือดงชายชนนะคะ
นี่จอมทัพครับผม
ด้านนี้เป็นจอมทัพนะคะแล้วก็
ครับจอมทัพ
ถัดมาก็จะเป็นชายชน โอ้โห กระถางนี้ นี่คือนางไหมนะคะ พี่ทอน ทำไมสวยจัง
<laughs> นี่เลี้ยงเลี้ยง
โอ้
เลี้ยงนานแล้วครับไม่เคยผ่าหัวเลยไม่เคย
น้องไม่เคยโดนแดดเลยใช่ไหมคะตัวนี้โอ
ไม่เคยครับก็คือไว้ตรงนี้เลยประจำเขาจะไม่ไม่แดงเท่าไหร่นะพูดถึงนี่ก็สีชมพูหน่อย
้ ค่ะ โอ้โห
ๆถ้าเจอแดดจะแดงกว่านี้
หัวน่าจะใหญ่พอตัวเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ใหญ่ ลูกเขาเยอะแล้ว
ค่ะ กระถางฟอร์มยักษ์เลย นางไหมนะคะ ด้านนี้ก็เป็นบอลบ้านๆนะคะ
บาน
ก็จะเป็นพวกนางไหม
ช้างเผือกใบบัวพวกไอ้ทับทิมแดงพวกบัวแดงพวกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านนี้
เป็นบ้านๆคือปล่อยนั่นเลย
บอนบ้านๆนะคะ
ไม่ค่อยดูเลย
ด้านนี้ก็ไม่ได้ขาย
นี่จะเป็นไม้จอมที่ที่ตัดหัวไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปล่อยให้เขานั่นแล้วเขาจะมีหัวใหม่เพื่อจะเพื่อจะผ่าได้อีกรอบนึง
ค่ะ ไม้จอมนะคะ ก็คือ
ใช่
ที่ผ่าหัวที่เราเห็นอยู่ในตู้ใช่ไหมคะที่มีเบบีเบบีนะคะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ ใช่อันนี้คือต้นแม่เขาเลย
ต้นแม่พันธุ์นะคะ
ตัดไปหมด
พี่ธรคะ เดี๋ยวจะให้พี่ธรฝากพิกัด
อ๋อ
สวนของพี่ธรหน่อยค่ะ
ครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านวะเอนอำเภอศรีมหาโพธิ์ แล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีครับตำบลศรีมหาโพธิ์เหมือนกัน ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สอง สอง แปด แปด หก เก้า สามครับ Facebook ก็ ทอนโรซิ่งทอนต้องอดทนครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้เนาะ
ครับผมแล้วก็ถ้ามีหมุดก็ปักหมุดมาก็ได้ที่ผมหมุดไว้ก็คือ สวนผักผสมผสานแบบเศรษฐเศรษฐกิจพอเพียงครับผมคือหมุดหมุดที่นี่หมุดที่สวนผมเลย
ค่ะ
ครับ
มาถึงพามาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
ทางสวนไม่มีบริการจัดส่งออนไลน์นะคะ
ครับไม่มีครับผม
ท่านใดที่สนใจต้องมาที่สวนเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ธรมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับ ครับครับสวัสดีครับ